10 บทเรียนชีวิตจาก ikigai ศาสตร์แห่งความสุขจากญี่ปุ่น ที่จะทำให้คุณมีความสุขกับชีวิตในทุกๆวัน ข้อ1นะครับรักและยอมรับตัวเอง เข้าใจความแตกต่างและเปิดใจเรียนรู้ 2. คำพูดเนี่ยสำคัญกว่าการกระทำนะฮะเพราะคำพูดเนี่ยทรงพลังและมีผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ 3. เติมเต็มความสุขให้ตัวเอง ค้นหาวิธีสร้างความสุขในแบบของคุณ 4. นะฮะจริงใจกับความรู้สึกของตัวเอง แสดงออกอย่างเหมาะสม ชีวิตจะเบาสบายขึ้น 5. อย่ากังวลกับสิ่งที่เปลี่ยนไม่ได้ อยู่กับปัจจุบันและสร้างคุณค่าใหม่ 6. เริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆก้าวเล็กๆนะฮะในวันนี้เลยอาจจะเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในวันข้างหน้า 7. ลองตื่นเช้านะฮะเพื่อเชื่อมโยงกับพลังธรรมชาติ และเริ่มต้นวันอย่างสดใส 8. นะครับปล่อยวางตัวตน ลดอัตตา เพิ่มอิสระ และพบความสุขที่แท้จริงข้อ 9 มีสติอยู่กับปัจจุบัน สิ่งที่อยู่ตรงหน้าอาจเป็นช่วงเวลาที่พิเศษที่สุดครับ และ 10 ยอมรับตัวเองอย่างที่เป็น เพราะทุกคนเนี่ยมีสีสันในแบบของตัวเองนะฮะจงหาความหมายในชีวิตของคุณนะครับ ถ้าหากคุณสามารถทำได้นะฮะคุณจะตื่นเช้าอย่างมีความสุขในทุกๆวันครับ